ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเอาไว้เตะบอลทำไง สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับพบกับรายการ Serious Workout ตอนเตะบอลทำยังไงดี สำหรับกีฬาฟุตบอลนะครับก็เป็นกีฬาที่อาศัยทักษะต่างๆนะครับก็มีตั้งแต่ speed ความเร็ว แล้วก็มี agility หรือคล่องตัว มี endurance ความอึด แล้วก็มี power ซึ่งทำให้เราสามารถออกตัวได้แรงขึ้นเตะบอลได้แรงขึ้นนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพื่อสามารถเตะบอลได้ดีขึ้นครับสำหรับเรื่องโภชนาการในวันที่เตะบอลนะครับเนื่องจากว่ามีการใช้ไกลโคเจนเยอะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเตะบอลนะครับไม่ควรกินข้าวทันทีเนื่องจากว่าอาจจะทำให้เราจุกได้ครับทีนี้สิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือประมาณ เก้าสิบ นาทีก่อนเราออกกำลังกายนะครับควรจะมีอาหารคาร์โบไฮเดรตเป็นตัวนำก็มีตั้งแต่ข้าวกล้วยขนมปังบะหมี่อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็มีโปรตีนบ้างอาหารในมื้อนี้นะครับควรจะมีไขมันที่ค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าใช้เวลาย่อยนานนะครับอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีหรือคลื่นไส้ได้เวลาที่เราเตะบอลนั่นเองครับสำหรับการ warm up นะครับก็คือการเตรียมตัวร่างกาย ทีนี้การ warm up ที่ถูกต้องนะครับก็เป็นการ warm up แบบ dynamic warm up นะครับซึ่งเป็นการขยับตัวนะครับแล้วมีการยืดกล้ามเนื้อโดยที่เราไม่เกร็งค้างเอาไว้นะฮะ dynamic warm up นะครับจะต่างกับ static stretching นะครับผมที่คนทำผิดกันเนี่ยก็คือการยืดเส้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นการทำที่ควรจะเหมาะเอาไปไว้ใน cool down มากกว่านะครับคือรอให้ออกกำลังกายเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยทำการ static stretching เนื่องจากว่าการ warm up ที่ถูกต้องนะครับควรจะมีการขยับร่างกายเพื่อให้เกิดความอบอุ่นของร่างกาย แล้วก็กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเคยชินกับการเคลื่อนไหวครับ สำหรับอาการเจ็บข้อเท้าหรือข้อเท้าพลิกนะครับเราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆเลย คือการ warm up ที่ถูกต้องนะครับ
เรามาเริ่มกันกับการ warm up ข้อเท้ากันก่อนนะครับด้วยท่าคล้ายๆกับวิ่งอยู่กับที่นะครับเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวของข้อเท้าท่านี้นะครับสามารถทำให้เราหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บของข้อเท้า แล้วก็การเป็นตะคริวได้นะครับระยะเวลาในการทำท่านี้นะครับก็มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง นาที หรือใครสามารถวิ่งอยู่กับที่ได้ประมาณ ห้า นาทีช้าๆอย่างนี้นะครับก็จะดีมากเลยครับต่อไปนะครับก็เป็นการวอร์มข้อเข่านะครับผมเราจะวอร์มด้วยการกระโดดเตะก้นตัวเองนะครับแต่ทีนี้นะครับเราก็ต้องยกเท้าขึ้นมาให้ใกล้ก้นมากขึ้นนะครับก็จะเป็นการ warm up กล้ามเนื้อ hamstring นะครับแล้วก็ได้ยืดกล้ามเนื้อ quadriceps ด้วยครับท่านี้นะครับสามารถป้องกันการเป็นตะคริวที่หลังขาได้นะครับดังนั้นทำประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ครั้งต่อข้างนะครับหรือแบ่งเป็นเซตก็ได้ครับสำหรับท่าที่สามนะครับคือการ warm up ช่วงเอวนะครับโดยที่เข่าเรานะครับจะยกขึ้นมาแค่ประมาณช่วงเอวหรือช่วงสะดือเราแล้วก็วิ่งอยู่กับที่จะได้ warm up กล้ามเนื้อท้อง hip flexor แล้วก็ขาส่วนหน้าด้วยนะครับทำประมาณ สิบถึงสามสิบ ครั้ง หรือจะทำติดต่อกันเป็นนาทีเลยก็ได้ครับทีนี้ท่าสุดท้ายของการ warm up นะครับก็คือการเตะขาไปด้านข้างนะครับจะช่วย warm up กล้ามเนื้อบริเวณขาหนีบและบริเวณก้นของเรานะครับแล้วก็เท้าข้างที่ยืนอยู่นะครับจะเป็นการฝึก balance เพื่อให้มีการทรงตัวที่ดีขึ้นนั่นเองครับทีนี้เรา warm up เสร็จแล้วเรามาดูท่าบริหารกันบ้างครับท่าแรกนะครับเป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อน่องขาแล้วก็ก้น เป็นท่าที่เรียกว่าสามารถทำคล้ายๆกับที่พี่อ้ำทำอยู่ได้ก็คือว่า side stride เสร็จแล้วก็ลงไป squat นะครับแต่ถ้าต้องการที่จะได้ฝึกกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของน่อง หรือ peroneus longus มากขึ้น ก็สามารถทำ side stride บวก side lunge แบบที่ผมทำให้ดูได้ครับการที่เราเอนตัวทิ้งน้ำหนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะๆแล้วก็ยืดขาออกมาแบบนี้นะครับจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยทำงานนะครับดังนั้นทำแบบนี้เยอะจะทำให้ข้อเท้า ขาแล้วก็เอวของเราแข็งแรงนะครับ ก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการที่ข้อเท้าพลิกได้นั่นเองครับ ท่าต่อไปก็เป็นท่า plank นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะดูวิธีการทำท่านี้แบบละเอียดละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยครับสำหรับคนที่เล่นกีฬานะครับก็ไม่แปลกที่จะเกิดอาการเป็นตะคริวนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อสองส่วนที่เราเป็นกันบ่อยนะครับก็คือตะคริวที่บริเวณน่องและตะคริวที่บริเวณ hamstring หรือหลังขาครับ เนื่องจากว่าตะคริวนะครับเกิดขึ้นมาจากกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดอาการหดเกร็งแล้วก็ไม่ยอมปล่อยจากกันนะครับ วิธีการแก้ไขเฉพาะหน้านั่นก็คือการยืดกล้ามเนื้อนั่นเองครับ วิธีการแก้ปัญหาตะคริวนะครับก็อาจจะมีเพื่อนช่วยยืดหรือสามารถยืดเองได้ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือวิธีการยืดตะคริวเวลาเป็นตะคริวที่น่องครับ แล้วก็วิธีที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการยืดขาเวลาที่เป็นตะคริวที่หลังขาหรือ hamstring นั่นเองครับตะคริวนี่จะเกิดขึ้นเวลาร่างกายเราหนึ่งขาดน้ำหรือขาดเกลือแร่นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้นก่อนออกกำลังกายและระหว่างออกกำลังกายควรจะจิบน้ำเสมอนะครับแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อให้บริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วยนะครับ
สำหรับอาการจุกเสียดท้องนะครับเกิดขึ้นมาจากการที่ว่ากล้ามเนื้อท้องด้านในของเรานะครับมันไม่แข็งแรงเวลาเราวิ่งเนี่ยมันเกิดอาการเขย่าทำให้เนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อท้องด้านในนะครับเกิดอาการเกร็งที่เขาเรียกว่า spasm ซึ่งก็คือการเกร็งค้างเอาไว้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าจุกเสียดตรงท้องนั่นเองวิธีแก้อาการจุกเสียดท้องนะครับข้อที่หนึ่งก็คือการ warm up ให้ร่างกายพร้อมก่อนนะครับข้อที่สองคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อท้องใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปพุงป่องทำไงหรือว่าคลิป six pack นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้และตรงนี้เลยเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความอึดนะครับหรือว่าทำให้เราเตะบอลได้โดยที่ไม่เหนื่อยนะฮะมีวิธีหนึ่งก็คือว่าทีนี้ซ้อมวิ่งกับการจ็อกกิ้งเฉยๆเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าบางทีเราไม่มีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยการวิ่งหนึ่ง session นะครับควรจะวัดระยะทางที่ทำได้และวัดระยะเวลานะครับสมมุติว่าตั้งโจทย์ไว้ที่ สอง กิโลเมตรแล้วเราทำเวลาให้ได้ประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับถ้าเราสามารถทำเวลาได้ดีทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะทำเวลาได้น้อยลงเรื่อยๆเนื่องจาก speed เราเพิ่มขึ้นแล้วก็เรามีความอดเพิ่มนะครับก็แปลว่าเรามีความแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการ cool down ที่ถูกต้องนะครับคือว่าเราควรจะมีการ stretching นะครับหรือ static stretching ซึ่งเป็นการยืดเส้นนะครับคือหลายๆคนเนี่ยทำ static stretching ก่อนออกกำลังกายทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับก็เราจะเอาตรงนี้เนี่ยมาทำทีหลังกันนะครับ
เรามาเริ่มกันด้วยท่ายืด adductor นะครับ ไม่งอหลังแบบนี้นะครับ ต้องยืดหลังให้ตรง จะได้ยืดขาหนีบด้านในนั่นเอง อีกท่าหนึ่งก็คือท่ายืดน่องนะครับ ส้นเท้าต้องแตะพื้นทั้งสองข้าง แล้วก็เท้าต้องชี้ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับที่ถูกต้อง จากนั้นนะครับก็ตามด้วยการยืด hamstring หรือหลังขานะครับ ต้องรักษาตัวให้ตรงนะครับ เปิดหน้าอกขึ้น แล้วพยายามจินตนาการว่าดึงหน้าอกลงมานะครับ ไม่ควรจะงอหลังโก่งตัวลงมาช่วยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้ยืดกล้ามเนื้อส่วนอื่นแทน
สำหรับตอนต่อไปของเตะบอลทำไงดีนะครับเราจะพูดถึงการเพิ่มศักยภาพด้วยการเพิ่มทักษะเฉพาะเจาะจงนะครับตั้งแต่ strength power agility endurance แล้วก็ทักษะต่างๆนะครับว่าเราสามารถฝึกทักษะพวกนี้ได้ยังไงนะครับให้เป็นนักบอลที่เก่งขึ้นครับ
วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Fitjunctions Studio นะครับสำหรับใครที่ชอบการออกกำลังกายแบบมีหลักการมีเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์ และก็ทำตามได้ง่ายเนี่ยนะครับก็แนะนำให้มาเรียนกัน หรือใครที่อยากเรียนออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ตรงนี้ตรงนี้ได้เลยครับซึ่งการสอนของ Fitjunctions นะครับเราเน้นที่การทำเองเป็นไม่อดอาหาร แล้วก็ไม่ต้องหักโหมครับดังนั้นเนี่ยเราทำอะไรพอดีพอดีแต่ทำถูกต้องนะครับได้ผลแน่นอนครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ